สุข สงบ สันติ
วิธี
อหิงสา
ต่อไปเป็นรายการแนะนำสินค้า
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
<laughs>
ตายแล้วยายจื้น
เอาไหมเอาไหม
สวัสดีครับผม มื้อนี้
ผมเป็นไผเนาะจริง
ทิวน้อยนิทานก้อม มาเฮ็ดงาน น้องชายให้น้องชายมา
ของข่อยของข่อยบ่มีผู้ใดโทรหาดอก
อัดสปอตเสียง
มีแต่งาน
อัดสปอตโฆษณา
งานโทรหาก็คือโทรมา
สินค้า
ฮัลโหลมันจะชื่นบ่แต่โอ้ยผม
มากับ
อยากให้มางานมันให้
มาเฮ็ดงานกับเอ่อพ่อเผิ่ง
ตัวนี้รับเท่าใด ต้องถามว่าเอาจักคน
พ่อเผิ่ง
สวัสดีครับ
ครับเออ
โอ้ยเป็นบุญหลายเลยพ่อ
เออ เออ
ได้พ่อเชียงซิว
ครับ
เบิ่งบ่ออกนะว่าไผเป็นไผ อุ้ยความรอของเขานี่มันสุดยอดดีเลย รอเป็นคนละอย่างเลย
ครับ โอ้แต่ว่าวังเว้นน่ะบ่อั่นทันได้บ่ได้อัดอันให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
อืมอัดอันไหนเนาะ
อืออัดไอ้ที่เฮาเฮ็ดงานเฮาแหมครับ
งานเฮาน่ะบอก บอกนึกว่าจะอัดผมนี่เห็นหรอครับ
ครับ
จะอัดผมเนอะนี่ผมอยู่นำแน่
โอ้ย
ถ้ามีโอกาสก็เอื้อนแหน่
ครับผม
พูดในอยู่นี่ท่านก่อนไหม เอื้อนในเด้อทิวเด้อ
ครับ
ครับ
แล้วก็ มี ยายจื้นเนาะครับเนาะ อืม โอ้ เหี้ย ต้มไก่
ใกล้บ้าน
ต้มไก่บ้าน
บ้านในห่างนี่ละ
อืม ต้มไก่
นี่อยากเป็นต้น
แบบตัวแบบเขาก็บอก
อาเพื่อ
ครับ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าได้มีการบันทึกเสียงอีกก็สิ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
อืม
ตอนเช้าก็ได้เวลาเริ่ม
เอาเฮาเอาเรื่องอัน อันไปหาหมอเนาะ
บันทึกเสียงแล้วครับ
อันแม่ใหญ่ แม่ใหญ่กับหลานนี่ แม่ใหญ่นี่ให้หลานพาไปหาหมอ เอ่อ แม่ใหญ่ปวดแขว อืมไปหาหมอฟัน โนไทยนี่แหละ อันเรียกว่า
รู้จักว่านี่หมอฟันนะ <laughs> ยายสวยยายแต่ก่อนคงจะสวยเนี่ยหมอนี่หมอฟันนะ
คุณ
<laughs> หน้าตาเขาคงยังสวยอยู่
เออ
หมอฟันนะยายนะ
บัดนี้หลังจากนั้น
<laughs> อย่าเฝ้าฟันเถอะค่ะ
หมอ เลยถาม ยายเป็นอะไรมาว่าซั่นโอ้ยปวดแข้วว่าซั่น เออปวดแข้ว แข้วเป็นไรอ่ะว่าซั่นหมอถาม คือหมอกับบ่แม่นว่าสิบ่นั่นเนาะแบบมันคนมันป่วยคนป่วยหลายนะ ก็อยากอยากอารมณ์ถามถามหวนๆนั่นนะ
แค่เป็นไร
เออป่วยว่าซั่น
ไม่ใช่ทีแรกเป็นมันเป็นแขแม่นะ
แก้วป่วยติ
บ่คุย
คุย
เอ้าพูดกันดีๆก็ได้นะ
ไม่ต้องไม่ต้อง พูดกันดีๆยาย
เออ
อย่าพูดไม่เพราะหมอฟันนะ
นี่หมอฟัน
หมอฟันนะ
โอ้ยอย่าสิมาฟันบ่ยายท้อ ไม่ไงเจ้าก็บ่ฮู้เนาะหมอเขาถามว่า
หมอคนบอก
แขวเจ้าน่ะเป็นหยัง มันมันโยกมันค้อนเจ้าก็คือคือหลานนี่สิซอยซอยนั่นอยู่บ่เซานะ
อืม
เฮาสิสรุปจังใดคือคือคือเรื่องมันจบหมองว่า
จะ
อัน
จะให้หมอ
พูดดีๆก็ได้
อืม
ไม่ต้องมาด่ากันควย
ไม่อย่าอย่าอย่ามาอย่ามาพูดก้าวร้าวใส่หมอ นะ หมอฟันนะ
พูดคำหยาบดิ
อืม
อย่ามาพูดคำหยาบ
นี่ละนี่นี่คือคือคือนิทาน
เอาอย่างนี้ก็สุดท้ายเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
สั้น เฮาสิลบจังใด
อย่างนี้ก็แล้วกัน อย่าอย่าพาราไปกินสองเม็ด กู
โอ้ยอยู่เฮือนนั้นมันหลาย
เมารถมา เมารถ
อืมอยู่เฮือนมันหลายอยู่ยาพารานี่อยากให้หมอ เบิ่งให้แน่เป็นตาถอนบ
โอ้อยู่เฮียนหลายอยู่ยางพารา
่
บ่เอาดอกบ่กินดอกยางพารานะ
ยาพาราแม่นบ่ล่ะโอ้ยปวดแขวหลายหูก็บ่ได้ยินประมาณหูก็บ่ได้ยินชัดประมาณนี้นะอืม เป็นไงน่ะ หูก็บ่ดีตายังฟ้าฟัง
เพิ่นว่ายางพาเพิ่นว่ายาพารายาพาราหูบ่ดีตากับฟ้ากับฟัง
อืม อืม
จักซื้อมาซะแต่
บัดนี้หมอก็จังอ้าวถ้ามีอาการอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเรื่องเอ่อฟันน่ะเดี๋ยวหมอจะสอนให้
เดี๋ยวหมอ
แต่ อยากจะขอแนะนำคุณยายน่ะ ให้ดูแลสุขภาพเขาก็อวยเขาตัวนี้แล้วเนาะ
อันสุดท้ายก็ว่าให้หลานเป็นผู้บอกยาย คือเพิ่นว่านี่บ่แม่นยางพาราเด้เจ้าสิมาเสแตกจังได๋ยางพาราเหม็นคือสิตายนะ ยาพาราหูก็ว่าบ่ดี
อ๋อ ยาพารา
อืม
โอ้ยก็ว่าฉันไงว่าแม่นสิให้แม่ใหญ่ไปกินยางพารา เดี๋ยวนี้ก็จักว่าเป็นจังไดดอกคุณหมอโรคภัยไข้เจ็บจะแม่นมันหลายนี่ เจ็บทิ้งปวดเส้นปวดเอ็นกินข้าวก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับ
ช่วยช่วยช่วยพูดเป็นภาษากลางให้ให้หมอเข้าใจหน่อย
เออ จักเป็นจังใดดอกซุมื้อนี้
อืม
ปวดเส้นปวดเอ็นเก็บคิงเก็บ
เก็บคิง อะไร อะคิงคืออะไร
คิงคือคือห่างเนี่ยคือห่าง ห่างร่างกายเนี่ย
คิง พบกันใหม่ชาติหน้านะ
โอ้ย
อะไร
เชิญมาเลขอีก
ขอเชิญหมายเลขกันบัน
เชิญหมายเลข
เนี่ย
เออเอาเดี๋ยวนำก็ได้
เชิญหมายเลขอิหยังล่ะ
คุณเด้อคุณเด้อหมายเลขโทรศัพท์
เออเอามาเลขโทรศัพท์ด้วย
ขอเชิญหมายเลขไม่ได้จะดีจังเลย
ขอเชิญหมายเลข ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์
ห้าหกห้า สี่สี่สามสาม
ที่ช่องบริการ
ที่ เดี๋ยวได้เอาไหม ขอเชิญหมายเลข
อ่อนกว่านี้อ่อนกว่านี้ขอเชิญหมายเลข
ศูนย์ ขอเชิญหมายเลข ศูนย์เก้าสาม ห้าหกห้า สี่สี่สามสาม ที่ช่องบริการสี่ค่ะ
บอกไม่ใหญ่มันไม่ใหญ่ไปไหนฮอด
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ฮอดคิวเจ้าแล้วไปแล้วไปแม่ไปแม่
โอ้ยว่ามันสิบ่หอดง่าย ใช้ละหมองนั่งนั่น
อ่ะก็นั่งตามสบายช่องบริการสี่ใช่ไหม
ช่องบริการสี่
เป็นไรมา
ปวดแข้ว
แค้วเป็นไร
ควย
อ้าว ทำไมมาด่าหมออย่างนั้นน่ะหมอฟันนะเนี่ยนะ
โอ้โหอย่าฝ่าฟันยายต่อยายแห่งปวดแขวอยู่
หมอหมอถามเนี่ยหมอถามนะเข้าใจไหม
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่บ่เว้าไทยเนาะ
ฮะ
แม่ใหญ่บ่เว้าไทย
เอาต้องเว้าไทยกับคุณหมอพุ่นบอก
พูดไทยพูดไทยเพราะผมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่
โอ้ยยายว่า
ผมเป็นหมอจากภาคกลาง
อันมันปวดแข้ว
อ่ะแค้วนี่คือคืออะไรนะ
คือแนวยำเข้าเนี่ย
อ๋อฟัน
นั่นแหละฟันนั่นแหละ
แนวย่ำเข้าคือฟัน
แนวย่ำเข้านี่มัน มันควย
ควยอีกแล้วควยอีกแล้วควยอีกแล้ว
โอ้ยแค่
เดี๋ยวหมอฟันนะเนี่ยนะ
ช่วยอธิบายแม่เนี่ยละ
โอ้
อะไรโอ
ควยแค่วควยคือคือฟันมันโยกมันคอนครับ
เออแขวมันโยกมันคอน
อ๋อ อ๋อฟันโยก
อืม
อ๋อจะจะย้ายไปอยู่ที่ไหนล่ะ
โอ้ยบ่ได้ง่ายไปไสหรอกมันอยู่หม่องนี้มันปวดหม่องนี้อยากให้หมอเบิ่งให้แน่ว่ามันเป็นตาถอนบ่หรือสิได้กินยา
อ๋อถ้าจะถอนของของหมอก็มีอยู่หนึ่งเป๊กเอาถอนไหมล่ะ
มันบ่แม่นถอนจังซั่น
ถอนถอนยังไง
โอ้ยแฮงปวดแขวแฮงเว้าบ่รู้เรื่องเนาะคุณหมอ
เอาเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เอาจังได
นี่หมอแนะนำเลย
แนะนำอีหยัง
เครื่องดื่มส
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
สมุนไพร
แล้วมีแต่ปวดฟันเท่านั้นเหรอมีร่างกายของยายสุขภาพเป็นไงถามเลย
อ๋อ อ๋อ อืม
อืม
แล้ว มีแต่ปวดฟันอันเดียวใช่ไหม
โอ้ยเว่าพื้นว่าแม่ใหญ่นั่น
อะไรอะไรอะไรว่าพื้นอะไร
บอกพูดพื้นพูดพื้นนี่หมายหมายหมายความว่า
ไม่ ไม่ไม่เข้า หมาย
คือจะเว้าให้ฟัง
อ๋อนินทาว่างั้นเถอะ
ไม่ได้นินทา
อ่าช่วยช่วยนินทาให้ฟังหน่อย
โอ้ยอธิบายแน่ทิว
โอ้ย อัน นินทาก็คือ เว้าพื้นก็คือนินทา
ใช่แต่พูดพื้นนี่คือนินทานะ
พูดพื้นนี่
เว้าพื้นว่านี่แหม่เว้าพื้นว่าร่างกายแม่นี่แหม่
พูดพื้น อ่า เว้าพื้นนี่พูดถึงเออ
นั่นล่ะเว้าฮอดนั่นแหม่
อ๋อ อ๋อพูดถึงเบ้าฮอด
เออ
อ๋อเข้าใจเข้าใจเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ร่างกายของแม่ยายนี่ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมานี่มันสิเจ็บคิงปวดเส้นปวดเอ็นในร่างกายของยายนี่ล่ะ
เนี่ยเนี่ยหมอยังไม่เข้าใจอะไรคือคิง
คิงนี่ก็คือห่างเนี่ยห่างตัวของคน
ห่างห่างไกลใช่ไหม
โอ้ยอธิบายแน่ทิว
คือปวดคิงหมายถึงเอ่อปวดตามร่างกายครับ
เออนั่นละ
อ๋อหลานใช่ไหม
หลานหลาน
เอามึงมาเป็นหมอมาเป็นหมอแทนหมอเลยไหม มาเป็นหมอฟันแทนหมอเลยมันเข้าใจภาษาได้ดี
เฮ็ดจังไดซอยเนี่ย
โอ้ย เอ้า แม่เฒ่าตัวนี้แม่แม่
เออกะแม่นั่นล่ะ
โอ้ย
แม่หยังล่ะทิศ
โอ้ยตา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 ยโอ้ยแม่
อีหยัง
โอ้ยอย่าให้ลูกบาปเด้อลูกเฮ็ดแม่ลูกว่าแม่นเมียลูกว่าแม่นแม่บักทิว โอ้ยสวงเลยกูบัด
บ่บาปดอก
โอ้ยลูกบ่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 แม่ลูกเศร้าหรอกลูกเศร้าบ่ไหวหรอกบ่ไหว
เฮ็ดต่อไป ให้มันแล้วให้มันแล้ว
โอ้ยมันสิบาป
เฮ้ย
เออเออเออ
มึงสิบาปอีหยังนั่นมึงสิเศร้าเฮ็ดหยังมึงสิเอาบ่หน้านั่น
เออ เออบ่
หน้าตีนบ้านน่ะมึงสิเอาบ่
หน้าที่บ้านบ่แม่เออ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 เดี๋ยวฮะฮะ
เอา กับเงินอีกสามแสนในธนาคารคันมึงเศร้ามึงบ่ได้จักอย่าง
โอ้ ว่าข่อยบ่เฮ็ดดอกแม่ข่อยปวดหลังปวดเอวเฮ็ดหน้าข่อยไปให้งานก่อสร้าง
ไป
อัน
ปกไอ้เพิ่งตบ
เอา
ก็ก็จังตบกันเอาดีน่ะสาม
เออ
เออ
สี่คนน่ะ
สองคนผู้ใดผู้ใดสิตกผู้ใดสิผู้ใดสิเป็นตัวแปรเอาสิ
อืม เจ้าขายหยัง
เจ้าเว้าข่อยแปลเออ
เออคอยเว้าต้องคอยเว้าเจ้าเออเรา
ข่อยเว้าเจ้าถาม
อืม
ถาม
บ้านนี้ข่อยเว้าอันข่อยขายเจ้ามาพี่
ค่อย เออค่อยถามเจ้า
เออบางคนอยู่ไปพูด
บ้านทุนจะไปพุ่น
เออ
เออ
มา
เจ้าถามคนเด้อ
อันขึ้น
ขายหยังไม่ใหญ่เด้อ
ขึ้นขึ้นก้อนนี่คืออัน ปัตตานีอย่างเล่นบอลหนึ่งนั่นที่บอก
อืมแม่นขึ้น
แมนแมนแมน
เนาะเอา มาครับ
อ่าเดินในเดินมาแล้วที่ไหนผู้โดยสารสนใจไปปัตตานีสิงห์บุรี
อ่ะอุดรขอนแก่นอุดรขอนแก่นขึ้นเร็วจะออกแล้วเร็ว
ยโสธร ขอนแก่นแล้ว ขอนแก่นเพชรตานีปัตตานียะลาสงขลาหาดใหญ่ตุนตุน
อุดรขอนแก่นอุดรขอนแก่น
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ตุนไม่แก่นแก่น
อ่ะสุคาโลครับสุคาโล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุคาโลมา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เดี๋ยว
ครับ
ให้ผมว่าก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
เด้
เอารถเขาสิออกแล้วมันตอนรถสิออกหรือว่ารถสิ
รถจอดแล้วรถจอด
เออ
รถจอดแล้ว
อันละละรถจอดแล้วรถจอดแล้วไปไฟฟ้าเอาของขึ้นไปขายทั้งรถเร็ว
เอาขึ้นก้อนเอาขึ้นก้อน
อ่ะสุคาโลครับสุคาโล
ปิ้ง
อ้าว
ครับ
ไก่จ้าปิ้งไก่
บักห่านี่
สุคาโล
บักห่านี่มาขายหยังมาขายหยังสุขาลูกมาขายหยังสุขาลูกอ่ะ
ๆสองหัว
เออบังขอลามครับ
โอ
ปิ้ง้ไก่บ่จ้า
ยสิว่าบังเขาล้างก็บ่ว่านะอ้าวหมกมกราคม
ปิ้งไก่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ใส่หนูหมกมกราคมใส่ไก่
ว้ายแม่เจ้าขายอีหยังก็เดี๋ยวเนี่ย
ปิ้งไก่ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า
หมกหัวปีใส่หนูหมกหัวปีใส่ไก่
โอ้สะพอว่ามกราคมเนาะ
ปิ้งไก่นะจ้าปิ้งไก่
มกราคมคือหัวปี
อ่ะสองหัวเด้อแท่งหัวใดก็มีแห้งแท่งเข้าไปดัง
เออ เจ้าขายหนังเนี่ยนี่
แม่นหยังเนาะขายอีหยัง
คัตตบัต
คัตตบัต
เดี๋ยวเราไหมเจ้าขายอย่างเงินนี่
ทำได้
เอาไหมขาย
เจ้าขายอีหยัง
เจ้า เนี่ย
ไปถาม
อยู่นี่
ไปถาม
ทิวทิว
เอาเอาแต่เที่ยว
เออเออ
ที่บอกเออเอา
เจ้าเจ้าเจ้าอะไรจะ
เจ้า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 
เอาไหม
ว่าไหม
เจ้าขายอย่างเงินนี่เป็นยัง
สองหัวเด้อสองหัวมีสองหัวแง่หัวใดก็ได้แง่เข้าไปเรา มีแห้ง อ่า
เจ้าขายอีหยังอยู่นี่แม่ใหญ่
ขายคัตเตอร์บาท
เอาโอ้ย ก็ละขึ้นไปฮอดสไลด์พุ่น <laughs>
พี่ใกล้ตัวเธอแม่
อ่ะปิ้งไก่ได้จ้าปิ้งไก่
โตขายหยังนี่ล่ะ
ปิ้งไก่ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า
โตขายหยังเดี๋ยวนี้
ขายปิ้งไก่
เอามันคือบ่มีแนวแปลคือกันแต่เฮา
มันขายตรงมันขายตรง
ที่บอกเขาว่าขายตรง
ขายตรงขายตรง
เอารถกะสิออกแล้วเร็วๆฟ้าวลงฟ้าวขาย
เจ้าน่ะนะเจ้าน่ะนะฟ้าวลง
โอ้ย
เอาลงเอาลงครับลงครับรถเรือนะครับ
ลงหนักแต่เด้ปวดแข้งปวดขาแต่เด้ จะเป็นปวดจะเป็นปวดยากแต่น้ำเงินน้ำทองบ่มีปันใดปวดปันใดก็ต้องมาหาอยู่หากิน
ปวดมองไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่แม่นธรรมดาเด้เดี๋ยวนี้ โดยเฉพาะขาข้างซ้ายเนี่ยปวดจนย่างบ่ได้
โอ
อือ้ได้บีบได้คั้นซะก่อน
ยมันก็ปวด บ่แม่นเจ้ากินผิดบ่เนาะ
โอ้ ย
สิมากินผิดอีหยัง
โอ้ยเฒ่าแล้วมันก็เป็นจังซี่แหละแม่ใหญ่
ห่วย
เฒ่าแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินั่นล่ะมันก็เฒ่ามามันก็ปวดแข้งปวดขาปวดตนปวดตัวปวดหลังปวดเอวจังซั่นล่ะ
หยุดมึงอย่าเว้าว่าเฒ่า มึงคิดเบิ่งว่าขาข้างซ้ายนี่ปวดจนย่างบ่ได้แล้วขาข้างขวามันเป็นหยังคือบ่ปวดคือกันเอา
ยาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดพร้อมกัน
ขาขาข้างขวามันก็เกิดมาพร้อมกันตัว
เออ ขาข้างขวาเนี่ยมันก็เกิดมาพร้อมกันมันเป็นหยังคือบ่ปวดคือกัน
เอาบัดนี้กันโอ้ก็สังขารเนาะยาย
โอ้ยกะสังขารเนาะยาย
เออก็ฮู้อยู่ดอกว่าสังขารนั่น
เออ กะเฒ่ามาแล้วกะฮู้จักดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของในปะหยัง
ห่วยเอาอีหยังล่ะมาดูแลสุขภาพร่างกายนี่
กะนี่เด้
อันใด
บ่บ่ครับเดี๋ยวครับ
ฮะ
ยามันเท่า
เฒ่าเฒ่ามาก็ดูแลสุขภาพร่างกายของนี่เป็นหยังไอ้ทิวเนาะครับเนาะ
เออ
อันไปหาซื้อเลยครับ
เออ
เฒ่ามาก็ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของนี่เป็นหยังทำไม
ไปหาซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฒ่าเฒ่ามา
เผามากเผามาก
เฒ่ามาก็ฮู้จักดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของในปะหยัง
ฟังตั้งแต่น้ำเงินนั่นบ่
ฟ้าวฟังตั้งแต่น้ำเงินน่ะบ่
หามากิน
หามากิน
ยาบรรเทาการปวดเมื่อยได้ครับ
หามากินยาบรรเทาอาการปวดเมื่อย
ตาม
ตาพญาทิพย์
ตามยาบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายชนิดแคปซูล
ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายชนิดแคปซูลตาพญาทิพย์
หาซื้อตามร้านขายยาทั่ว
หาซื้อ หาซื้อได้ตามไร่ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
สนใจสอบถามส่งฮอดบ้าน
สนใจสอบถามส่งฮอดบ้าน
กับทีมงานหนุ่มชนะชัย
กับทีมงานหนุ่มชนะชัย
เบอร์โทรครับ
ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก ห้า สี่ สี่ สาม สาม
ปัตตานียาราส่งข้าหาดใหญ่ขึ้นรถเดินในเดินใน
อืมไม่ใช่ลงก่อนหลายจะฟ้าออกเด้อรถ
ใหญ่ไม่ตูนไม่ใหญ่ไม่ตูนไม่ตูนตูนใหญ่ใหญ่
เออ
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
อันนั้นตัว
โอ้มักจังหวะอันจันทิวเลย
โอ้ยจังหวะดี
แน่นอน
อ๋อ ให้ฝากแน่
โอ้เมซี่
ฝากอิหยังน้อแม่ซี่
ฝากไปซื้อยาบรรเทาปวด ฝากไปซื้อยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายชนิดแคปซูลของพญาทิพย์นั่นมาให้แม่โอ้มาให้แม่ซี่น้ำนะเด้อ
เอาดีครับเอายาเอายาสตรีใส่น้ำเลยแม่น
บ่ เอายาสตรีดีกว่าเนาะ
บ่ครับเอาเอายาสตรีใส่ใส่ใส่น้ำเลย
โอ้
กับกับยาสตรีบ่
กับยาสตรีตาพญาทิพย์เด้อเน้นทิว
ครับ
เอาอันบ่มีลูกบ่มีผัวก็สิกินยาสตรีอยู่บ่
อืม
เอาแม่ซี่บ่มีลูกบ่มีผัวก็สิ
เทียนเทียนเทียน
เทียน
หลายอยู่
บ่กระเทียนไข
เทียนไขหลาย
กระเทียนไขเด้นะ
เอามามา
เอาบ่มีลูกบ่มีผัวก็สิกินยาสตรีอยู่บ่แม่อันแม่ซี่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
เอาไม่ไม่สะดุด
เอาบ่มีลูกมีผัวก็สิกินยาสตรีอยู่บ่แม่ซี่
เอากระเทียนไขนั่นเด้
เอ้ยก็ไปบอกกับเนียนเสืออยู่นี่ก็ได้เมซี่ก็ได้
โอ้ ขอโท
โอ้ยเนาะ
ษ
ก็กินเพื่อดูแลสุขภาพร่างระบบภายในน่ะเด้ ก็กินก็กินดูแลดูก็กินเพื่อดูแลสุขภาพ
ภายใน
แม่นระบบภายในของสุภาพสตรีเด้
จะกินดูแล ระบบภายในของสุภาพสตรีนั่นเด้
ว่าแต่เป็นว่าแต่เป็นสุภาพสตรีกินได้เบิดบ่ว่าไว้ใด
ว่าจะเป็นสุภาพสตรีกินได้เบิดบ่ว่าไว้ใดตัว
เมซี่ก็กินได้
แม่
เดี๋ยวจะพอไล่ไล่ไปก่อน เมซี่ก็กิน
พระเทียนเน้น พระเอาพระสิกิน
แม่ ออกกินได้
พระสิกินยังไงเอาพระกระเทยมันมา
แม่ออกกินได้แม่ชีกินดี
พระกินบ่
อืมเขากินได้ยาสตรีอ่ะ
อย่าตีเป็นโรค
อันเดี๋ยวพออัน
บ่ว่าสิเป็นไม่ออกคำบ่ว่าสิเป็น อ่าผู้แสบผู้สาว หรือว่าสิเป็นไว้ทอง ก็กินได้ตัวละเน้น
ซื้อให้เมซี่แม่เด้อ
ซื้อมาให้แม่ซี่น้ำเนเด้อ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะไปซื้อให้ด่วน
สิไปซื้อให้เดี๋ยวนี้ละ
เอาไหมไหมเดี๋ยว
สิไปซื้อให้ด่วนๆเลย
เอาไหมครับเดี๋ยวสิไปซื้อให้ตัวนี้นะ
เดี๋ยวสิไป เดี๋ยวสิไปซื้อให้เดี๋ยวนี้ละ
หลวงพี่เพิงบัดนี้
อันนี้พี่เพิ่ง
หลวงพี่เพิงจ่ายมาแต่แม่
อันหลวงพี่เพิงใจมาทำไม
จ่ายค่าหยังอีกเจ้าเว้าแห้งเจ้าอาวาสอยู่นี้
ไม่หยังอ่ะจ่ายค่าหยังล่ะน้อย
บ่จ่ายค่านี่แหละค่ากาแฟ สมุนไพรยิบเก้าชนิดตาพญาทิพย์นี่ล่ะ
แม่นบ่
โดย
บ่แม่นไอ้มุมแดงอาราธนาเขาแทกยอดเอิกมุมจำเงินเต
เอาไหมเนี่ยไอ้ใครเอาของของไป แม่นบ่ล่ะ
บ่แม่นอาราธนามุม
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยแพ้เพชรยังก่อน
บ่แม่นอันมุมแดง
เอาไหมไหม เอาไหมเอาไหม
อาราธนาเข้า
แม่นบ่ล่ะมอม บ่แม่นมุมแดงอาราธนาเขาแท่งยอดอก มุมน้ำเงินเต
โอ้ยบอกไปทุสีร้ายท่านเจ้าอาวาสก็ได้
โอ้ยจักว่าพากันโซหยังนอผู้ขาแม่นพากันเว้าอีหยังแดงน้ำเงินนั่น
โอ้มันเตะขาหน้ากัน
ห่วยแสดงว่าพากันเบิ่งมวยแม่นบ่นี่หมอมเพิง
เมตตาแผ่เมตตา
หมอมเพิง
ไม่ยังไงไม่ซี่
ใจซะนี่นั่น
นี่ค่ายังอีกบาทนี่
เอากะเล่นน้ำข่อยวังอาทิตย์ก่อนติดไว้ยังบ่ทันได้จ่ายเด้อ้
โอ ยข่อยเป็นลืมๆหลงๆตัว เป็นลืมๆหลงๆเป็นงงๆเวียนๆ
โอ้ยขันเจ้าลืมลืมหลงหลงเป็นงงงเวียนเวียน
เห็นบอกข่อยเห็นมุมแดงเป็นมุมน้ำเงินน่ะเห็นบ่น่ะ
นั่นสายตาเจ้าก็ฟ้าฟาง
อืมเฮ็ด
ให้ฟ้าวไปหาสมุนให้ฟ้าวไปหา
อีกแล้ว
ซื้อกาแฟสมุนไพรยี่สิบเก้าชนิดตราพญาทิพย์มากินเด้อ
เจริญเจริญ
โอเค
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 สุขสงบสันติ
วิธี
อหิงสา
ต่อไปเป็นรายการแนะนำสินค้า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ตายแล้วยายจื้น
เอาไหมเอาไหม ขอให้ผู้ฟังขอให้ผู้ฟังเอามีดนะครับเด้อเอา
ไล่ไปโหลด
อะ
เอามี
พูดแต่ขายง่ายเพราะสินค้าคนนี้
มาเอา
ปกติกูเล่นจีเน่าก่อน
ก็
เอาโอเคจบ
เรียนกันแล้ว
พูดก่อน
เออ
พูดก่อน
เอา
อู้อู้เนาะ
เอา
บ่เป็นพูดเลยมันอู้เนาะ
คนขับ
คนขับรถปิกอัพ บาดเจ็บเล็กน้อย ต่อมาได้ไปเสียชีวิตระหว่างส่งโรงพยาบาล
โอ้
จบข่าว
ต่อไปเป็นข้าวเกษตร
ย้ายเจนว่าบ่เนี่ย
เออ
โอเคครับ
เอาสนับสนุนเลยบัดสนับสนุนเลย
เออ สนับสนุนข้าว
สำหรับช่วงนี้นะ
เออ
สำหรับช่วงนี้ สนับสนุนข่าวโดย
เออโอ้ต่อไปเป็นข่าวก่อนของยายจืนไหม
บ่อ่านพ่อจบ
ว่าเจ้าเจ้าเจ้าว่าก็ได้เจ้าว่าก็ได้เจ้า
จบข่าวอุบัติเหตุแล้ว
อืม
ว่าก็ได้จังมันใจจืดจังเปิดข่าวนั่น
เออโอเค
สำหรับช่วงนี้สนับสนุนข่าวอุบัติเหตุโอ้ดู สนับสนุนข่าวอุบัติเหตุโอ้พร้อมกันเด้อ
เออเออ
สำหรับช่วงนี้สนับสนุนข่าวอุบัติเหตุ
ว้าว
ยังมาโหย โดย สมุนไพรชงดื่มยี่สิบเก้าชนิดตราพญาทิพย์
โห
กาแฟสมุนไพร ยี่สิบเก้าชนิดตราพญาทิพย์
โห
ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายตราพญาทิพย์
โห หาซื้อ
โอ้ย
หา
ยังมายังมาเนี่ย
ซื้อ หาซื้อก่อน
บ่
สิลงทุกตอนนะเออ
บ่บ่ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
โห
ว้าว
โอ้บ่บ่บ่ทันว่านะโหรัดนะ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
โฮ โฮ
โอ้บ่ทันว่า
ต่อไปเป็นข้าว
ต่อไปเออต่อไป
ต่อไปได้
เอา
บ่แม่นนั่งเบอร์โทรดิ
บ่บ่ยังบ่ยังบ่
บ่มาซะนะ
ต่อไปเป็นข่าวเกษตร สำหรับพี่น้องรับประทานอาหารกินข้าวกินปลาก็อย่าลืมเด้อผักนางอังหยานั่นคือ เกษตรอ่อนกินกับปนกบ เกษตรแจกินกับตำบักฮู
โอ้ บ่หวันข้าวข้าวสอบ บ่หวันบ่เป็นบ่เป็นโอ้ย
โอ้ยตาย
แม่นนี่กินต้มไก่หลาย
บ่ได้กินอยู่เลย
พวกกินสด
จะว่าจะว่าแก้วจะว่าผู้ใดตำแก้วอยู่
โอ้ย
สดหลายบ่ครับ ห้องท้องบ่นะบ่ได้กินอยู่นี่แม่
แล้วระบบได้
หลังจากที่ทีมงานเฮาได้ทำการบันทึกเสียงแล้วเรียบร้อย เสี่ยหนุ่มชนะชัยก็พาทีมงานเฮามา เลี้ยงที่แพ บึงเกลือทะเลอีสานดีเนาะครับ โอ้ยบ่ว่าสิกับข้าวกับน้ำแซ่บเบิดซุอันซุแนว โดยเฉพาะกุ้งเต้น ไก่อบโอ่งตำบักหุ่งโอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆคุยคำใหญ่ๆซะล่ะ อ้าว ถ้าพี่น้อง มักคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิวนิทานก้อม แหน่เด้อครับ